คุณผู้ชมครับนี่เลยโนอาอยู่ที่งาน Miss CEO Number One International นะคะอยู่กับคณะกรรมการคนเก่งของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคณะกรรมการด้วย แล้วก็คัดสรรมงกุฎที่มามอบให้สาวงามด้วยอยากให้กล่าววันนี้นิดหนึ่งค่ะ
ใช่ครับก็เอ่อสำหรับโจทย์แรกที่ได้รับจาก
ค่ะ
จากทางผู้จัดนะครับก็คือ เป็นมงอัตลักษณ์ของ ซี อี โอ แล้วก็
อืม
จะนำไทยสู่สากล
ค่ะ
เราก็เลยดีไซน์รูปแบบให้มันมีความเป็นไทย
อืม
ผสมผสานกับความทันสมัยเข้าไปด้วยเป็นมงเดียวในโลกที่มีโลโก้
ครับ
ซี อี โอ
ว้าว
นะครับ นี่แหละฮะ นะครับ
ระยะเวลาในการจัดทำนี่นานไหมฮะ
ก็มงนี้ก็ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ครับ
ว้าวฮะ
ใช่เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ด้วยด้วยดีไซน์เราเราเราคิดโจทย์ที่
อือฮึ
คิดโจทย์ก่อนว่าเราจะทำออกมาแบบไหนให้มันดูทันสมัยด้วยไทยด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ได้เลย
แล้วก็โดยมาลงตัวที่ลวดลายอันนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมครับอ่ะกลับมาถึงการประกวดบ้าง
ใช่ ครับผม
มีหลักเกณฑ์อะไรในการคัดสรรที่จะสาวงามวันนี้ที่จะมาสวมมงกุฎอันทรงเกียรติวันนี้ครับ
ก็หลักเกณฑ์หลักๆเลยด้วยความตามชื่อนะครับ
อืม
ซี อี โอ อันดับแรกเราจะดู energy ดูทัศนคตินะครับแล้วก็ดูความสามารถ
อืม
นะฮะมันไม่ใช่แค่เดินสวย หน้าสวยหุ่นสวยอย่างเดียวยังรวมไปถึงทัศนคติในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าด้วยชื่องานก็จะเป็นรูปแบบของซี
ครับ อืม ครับ
อี โอ อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพื่อจะให้เป็น
ครับ
ซี อี โอ number one
ครับ
ครับผม
ได้เลยอ่าทีนี้พูดถึงมงกุฎบ้างนะอ่า
ในการออกแบบครั้งนี้ดีไซน์คุณโอ๊ตสื่อถึงอะไรในงานนี้อะไรบ้าง
อยากให้คุณโอ๊ตกล่าวนิดนึงสื่อถึงอะไรบ้างนะมงกุฎวันนี้ฮะ
ก็ ด้วย ด้วยด้วยมงกุฎนะครับจะจะเห็นได้ว่าความอ่อนช้อยเราก็จะนำด้วยลายกระหนกเข้ามาเล่นเพื่อจะสื่อถึงความเป็นไทย
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าในส่วนของบางมุมเราก็จะมีความเป็น
กันดูกระหนกนิดนึงฮะ
ความเป็นความเป็นลายเส้นเท่ๆ
ว้าวคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าสวยงามมากเลยฮะ
นะฮะ ครับ
ในตัวเรือนเพชรนะฮะคัดสรรออกมาอย่างเต็มที่นะฮะ
ใช่ครับด้านหน้าก็จะเป็นตัว
ในตัวมงกุฎนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของ ซี อีโอด้วย
ใช่ ซี อีโอ แล้วก็เลขหนึ่ง number one
แล้วก็มี number one คือเลขหนึ่งคือ number one
นำเอ่อ ว้าว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมีเพียงหนึ่งเดียวใช่ไหมวันนี้มงกุฎผู้ชนะเลิศ
ใช่ครับมีเพียงหนึ่งเดียวครับผม
ได้เลยเรื่องคุณชายวะ
ก็ ฝากผลงานไว้ด้วยครับก็ปีนี้ก็มิสแกรนด์หลายจังหวัดอยู่แล้วก็หลายๆเวทีนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับมงกุฎเพชรเรือนคุณชายนะครับผมแล้วก็ได้เจอกันหลายๆงาน
อืม ครับ ได้เลย ได้อ่ะฝากเพจได้เลยค่ะ
นะครับเพจเพจมงกุฎเพชรเรือนคุณชายได้เลยครับผม
ได้เลย
ได้ครับผม
เดี๋ยวขอบคุณคุณโอ๊ตมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะคุณโอ๊ตโชว์นิดนึงค่ะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่ามงกุฎเพชร คัดสรรมาอย่างดีเลยนะฮะข้างหน้านะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะฮะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะวันนี้สี่ทุ่มรู้กันนะคะ
ซี อี โอ Number One Thailand นะฮะต้องบอกว่านี่เลยมงกุฎคัดสรรอย่างสวยงามเลยสำหรับเรือนคุณชายของเรานั่นเอง